กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ เบลารุสนะครับได้มาเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทีเดียวนะเพราะว่านะพื้นที่ของเบลารุสเนี่ยนะครับนะยื่นออกไปนะต่อจากรัสเซียออกไปนะครับแล้วมันก็ไปประชิดกับตัวตึงนะหลายชาติเลยนะครับในยุโรปซึ่งเป็นสมาชิกของเนโต้นะครับอย่างโปแลนด์นะครับอย่างลิทัวเนียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นตัวตึงนะซึ่งหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะก็มีปยานะที่เป็นลบที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซียเนี่ยอย่างชัดเจนมากทีเดียวนะครับเพราะการที่นะเบลารุสเนี่ยนะยอมให้รัสเซียนำขีปนาวุธนะครับนิวเคลียร์นะพิสัยใกล้ นะไปประจำที่เบลารุสเนี่ย นะก็เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็เอาอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนะครับซึ่งยิงด้วยแท่นยิงนะขีปนาวุธอิสกันเดอร์เนี่ยซึ่งมันสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีได้นะครับ tactical nuclear เพราะนั้นเป้าหมายจ่อไปที่ตัวตึงทั้งหลายเลยนะครับในยุโรปนะอย่างโปแลนด์เนี่ยนะอย่างลิทัวเนียนะครับนะเพราะฉะนั้นกลาโหมของเบลารุสกับกลาโหมของรัสเซียนะสุดท้ายก็ตกลงกันได้และเตรียมเคลื่อนย้ายนะขนย้ายหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนะครับที่สามารถติดนะบนแท่นยิงอิสกันเดอร์นะครับนะไปประจำที่เบลารุสนะทางทิศตะวัน ตกนะครับนะจ่อไปทางโปแลนด์ลิทัวเนียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะสังเกตนะช่วงนี้ตัวตึงนะอย่างโปแลนด์เนี่ยนะไม่ค่อยตึงแบบก่อนนะอย่างลิทัวเนียเนี่ยตึงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยตึงแบบก่อนนะครับไม่รู้ว่าเจออิสกันเดอร์ไปจ่ออยู่ประชิดชายแดนหรือไม่นะครับอันนี้เราต้องติดตามดูนะแต่ข้อมูลก็บอกว่านะไอ เครื่องยิงอิสกันเดอร์เนี่ยซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเนี่ยนะครับจะสามารถพร้อมใช้งานละนะในช่วงประมาณ เดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละครับไม่นานละนะที่ทำคลิปนี้ก็ประมาณ กลางกลางมิถุนายนใช่ไหมหกหกก็กรกฎาคมอีกแค่เดือนเดียวนะครับก็จะมีขีปนาวุธนะติดหัวรบนิวเคลียร์พิสัยใกล้นะซึ่งยิง ได้จากเบลารุสเนี่ยเข้าสู่ตัวตึงทั้งหลายในยุโรปนะครับอย่างโปแลนด์นะอย่างลิทัวเนียนะครับซึ่งเมื่อไปเชื่อมโยงกับนะบริเวณคาลินินกราดของรัสเซียที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว นะก็ยิ่งทำให้ จุดภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะตึงมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาเราจะมองเห็นนะครับนะเนี่ยตามแผนที่นะเพราะฉะนั้นถ้ามีขีปนาวุธอิสแคนเดอร์ซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์พิสัยใกล้นะครับ นิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเนี่ยนะจ่ออยู่ติดกับโปแลนด์นะครับลิทัวเนียนะครับแล้วก็ลัตเวียด้วยเนี่ยนะจะไปเสริมกับคาลินินกราดนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของรัสเซียเดิมอยู่แล้ว นะก็จะเป็นเกมทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะเป็นเกมทางการทหารนะครับที่ต้องเรียกว่าเตรียมแลกกันได้เลยทีเดียวนะถ้าตัวตึงนี่ยังไม่หยุดตึงนะฮะอาจจะโดนได้เหมือนกันนะเพราะว่า รัสเซียไม่ได้กะยิงนะข้ามข้ามทวีปนะไม่ได้ใช้ ไอ ซี บี เอ็ม นะแต่กะจะเอามาขู่ตัวตึงทั้งหลายนี่แหละนะแล้วก็รัสเซียนี่ก็อย่างที่บอกนะครับนะอาจจะพูดจริงทำจริงก็ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ